เอา PowerPoint ขึ้นได้เลยครับ ขอบพระคุณท่านประธานและเพื่อนๆสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพกระผมพรชัยวิทยาเลิศพันธ์สมาชิกวุฒิสภาครับวันนี้ผมจะมาขออภิปรายนะครับเกี่ยวกับความล้มเหลวในการเตรียมความพร้อมในการรับมือกับภัยพิบัติของประเทศไทยซึ่งก็เป็นข้อสังเกตจากเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมาครับ ท่านประธานครับตัวกระผมเองนะครับเคยไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่นเป็นเวลา 7 ปีตลอดเวลา 7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เจอกับเหตุแผ่นดินไหวประมาณ 2-3 เดือนครั้งนะครับความรุนแรงก็พอๆกับที่กรุงเทพเจอไปนี่แหละผมอาจจะไม่ได้ตกใจกับแผ่นดินไหวมากแต่ผมก็ไม่เคยคาดคิดเลยนะครับว่าประเทศไทยตลอดจนกรุงเทพมหานครเนี่ยจะเจอกับแผ่นดินไหวที่มันมีความรุนแรงถึงขนาดนั้นนะครับแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมก็เห็นเลยว่าประเทศไทยประสบปัญหาอย่างมากในการรับมือกับแผ่นดินไหวซึ่งผมขอแบ่งออกเป็น3หัวข้อหลักๆครับ เรื่องแรกนะครับเรื่องไร้ระบบแจ้งเตือนที่ใช้งานได้จริงเรื่องที่2ก็คือไร้การวางแผนรับมืออย่างมีประสิทธิภาพและสุดท้ายก็คือเรื่องของระบบการจัดซื้อจัดจ้างที่ไม่สามารถป้องกันการก่อสร้างที่ไร้คุณภาพได้ครับ สำหรับ ความไร้ระบบแจ้งเตือนที่ใช้งานได้จริงนะครับก็ต้องอธิบายก่อนว่าที่ประเทศญี่ปุ่นตลอดจนหลายๆประเทศเนี่ยเขาก็ใช้ระบบ Cell Broadcast นะครับซึ่งมันจะเป็นระบบที่ทะลุทะลวงเข้ามาในมือถือของเราเลยนะครับก็คือเวลาที่เกิดแผ่นดินไหวเนี่ยมือถือของทุกคนในประเทศเลยมันก็จะเกิดสัญญาณเตือนออกมานะครับมีเสียงออกมาเลยว่านี่เกิดเหตุแผ่นดินไหวให้รีบอพยพนะครับซึ่งระบบนี้เนี่ยมันควรจะต้องเป็นระบบอัตโนมัติที่ใช้งานได้โดยไม่ต้องผ่านการอนุมัติของหน่วยงานใดเนื่องจากมันจะไม่ทันการนะครับแล้วมันก็จะล่าช้านะครับระบบ Cell Broadcast เนี่ยจริงๆนะครับก็มีสสฝ่ายค้านพูดว่าอยากจะได้ตั้งแต่ปี 63 แล้วแล้วมันก็ล่าช้ามาเป็นเวลาหลายปีมากๆแล้วนะครับซึ่งจริงๆในห้องกรรมาธิการวิสามัญพิจารณางบประมาณปี 68 ผมได้ตั้งคำถามกับกระทรวงดีไปว่าระบบนี้เมื่อไหร่จะเสร็จ ทางกระทรวงดีก็ให้ข้อมูลว่าควรจะเสร็จตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่เสร็จสักทีกลายมาเป็นไตรมาสที่2ของปีนี้นะครับซึ่งจากเหตุการณ์เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าในเรื่องของการแจ้งเตือนเนี่ยทั้งกระทรวงดีทั้งปภ.แล้วก็กสทช.ก็โดนกลองกันไปกันมาทำให้ไม่สามารถใช้งานได้สักทีแม้จะลงทุนไปเป็น 1,000 ล้านบาทแล้วตรงนี้ผมอยากจะเปิดวิดีโอคลิปสั้นๆนะครับเป็นตัวอย่างระบบนี้จากประเทศญี่ปุ่นนะครับให้ทุกท่านได้เห็นกันขอเชิญชมคลิปได้เลยครับขอเชิญเปิดเสียงดังๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเสียงเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยครับ ครับอันนี้มันก็ เป็นคลิปเสียงนะครับที่คนกำลังขับรถอยู่นะครับปรากฏว่าเนี่ยครับอีก1 นาทีนะครับ1 วิจะเกิดแผ่นดินไหวขึ้นแล้วมันก็อันนี้เป็นเสียงจากสมาร์ทโฟนนะครับที่มันเตือนเลยนะครับไม่ใช่แค่สมาร์ทโฟนเท่านั้นวิทยุที่เขาฟังอยู่ในรถเนี่ยมันก็ถูก บายพาสนะครับออกมาเป็นเสียงเตือนเลยบอกว่าให้ขับรถอย่างระวังให้ผ่อนความเร็วแล้วก็ตั้งสตินะครับจับพวงมาลัยให้มั่นซึ่งก็เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากๆเลยกับคนที่กำลังขับรถอยู่ นะครับ ตรงนี้เนี่ยครับก็พอได้แล้วครับขอบพระคุณครับ ก็ระบบนี้นะครับเป็นระบบที่สำคัญนะครับ แล้วก็ไปไม่ว่าประเทศไทยที่ประสบกับเหตุแผ่นดินไหวเนี่ยควรจะมี ครับแล้วซึ่งมันก็มีประโยชน์มากๆนะครับมากกว่าระบบ SMS ที่เราพยายามจะใช้งานกันอยู่เมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมาที่มันล้มเหลวโดยสิ้นเชิงเลยนะครับที่จะต้องอาศัยหนังสือราชการที่ลงรายละเอียดข้อความที่จะส่ง ซึ่งก็สิ้นเปลืองเวลาอย่างมากแถม capacity ของระบบเนี่ยมันส่ง SMS ได้ครั้งละ 200,000 ข้อความ ซึ่งมันก็ไม่เพียงพอที่จะส่งข้อความให้ประชาชน 66 ล้านคนทั่วประเทศนะครับเท่ากับว่าระบบเตือนภัยที่ประเทศไทยใช้กันอยู่ในปัจจุบันก่อนที่จะมี Cell Broadcast เนี่ยทั้งล่าช้าไร้ประสิทธิภาพแล้วก็ไร้ความหมายครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะพัฒนาระบบ Cell Broadcast แบบ real time หลายช่องทางนะครับ คือมันจะควรแจ้งเตือนพร้อมๆกันเลยทั้งทางมือถือวิทยุโทรทัศน์เว็บไซต์แบบประเทศญี่ปุ่นให้ได้โดยเร็วครับ ครับก็สำหรับปัญหาที่2นะครับก็คือณขณะนี้ประเทศไทยเนี่ยไร้การวางแผนรับมืออย่างมีประสิทธิภาพ อย่างแรกก็คือเราไร้การวางแผนอพยพฉุกเฉินนะครับหรือว่า Hazard Map ในแต่ละพื้นที่ แผนที่ในสไลด์นี้นะครับผมก็เอามาจากประเทศญี่ปุ่น เช่นเดียวกันอันนี้เป็นแผนที่อพยพสำหรับกรุงโตเกียวนะครับจะเห็นเลยว่ามันมีจุดสีเขียวๆเต็มไปหมดเลยในแผนที่นี้นะครับซึ่งก็เป็นบริเวณที่คนบ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยสามารถจะอพยพไปได้นะครับมีทั้งหมดกว่า 200 แห่งทั่วกรุงโตเกียว และสีฟ้านะครับก็คือเป็นจุดที่พักแรมได้ คนก็รู้เลยนะครับว่าในกรณีที่เกิดแผ่นดินไหว ไม่สามารถกลับที่พักได้เนี่ยเขาสามารถจะไปพักแรมที่ไหนบ้าง ทุกจังหวัดของประเทศไทยควรจะต้องมีแผนที่เป็น Hazard Map แบบนี้นะครับเพื่อกำหนดพื้นที่รวมพลพื้นที่อพยพและพื้นที่ค้างแรม ในแต่ละจังหวัดให้ชัดเจน แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทุกคนในจังหวัดนั้น หรือว่าในเมืองนั้นรับทราบตรงกัน ตลอดจนฝึกซ้อมหนีภัย แล้วก็จัดกิจกรรมเพื่อกระตุ้นจิตสำนึกความปลอดภัยอย่างเป็นระยะด้วยครับ นอกจากนี้นะครับเราก็ควรจะให้การศึกษาด้านการรับมือภัยพิบัติกับนักเรียนแล้วก็ประชาชนด้วย ในสไลด์นี้นะครับเป็นแผ่นพับที่สถานทูตไทยในกรุงโตเกียวเนี่ยทำแจกคนไทยที่อยู่ในกรุงโตเกียวครับเพราะว่าคนไทยที่อยู่ในกรุงโตเกียวเนี่ยมักจะเจอเหตุแผ่นดินไหวกันบ่อยๆนะครับมันก็จะสอนเลยนะครับว่าเราควรจะเตรียมอุปกรณ์ยังชีพยามฉุกเฉินใส่เป้เตรียมเอาไว้เลย อย่างเช่น ควรจะต้องมีน้ำดื่มไฟฉายอาหารแห้งเครื่องมือสื่อสาร กระดาษชำระเตรียมเอาไว้นะครับแล้วก็ควรจะต้องเตรียมไว้ในที่ที่ปลอดภัยด้วย วางเอาไว้ใต้เตียงหรือใต้โต๊ะนะครับลงไปอพยพหนีภัยเสร็จใต้โต๊ะแล้วนะครับหยิบเป้แล้วก็วิ่งออกจากห้องลงบันไดหนีไฟได้เลยครับนอกจากนี้มันก็จะต้อง ควรจะต้องให้การศึกษานะครับเรื่องที่ว่าเราควรจะจัดบ้านเพื่อเตรียมแผ่นดินไหวอย่างไรบ้าง อย่างเช่นตู้หนังสือเนี่ยควรจะพิงนะครับแล้วก็มีน็อตยึดกับผนังให้ได้อย่างแน่นหนานะครับหาพื้นที่ที่ปลอดภัยอย่างเช่นใต้โต๊ะใต้เตียงนะครับพอหายสั่นถึงจะลงบันไดหนีภัยนะครับแล้วก็ควรจะต้องให้ความรู้ดังกล่าวเนี่ยโดยการแจกจ่ายเอกสารให้ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทยได้รับทราบกันด้วยครับ แต่ว่าจนถึงบัดนี้นะครับก็ยังไม่มีแผนที่ความรุนแรงของแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นแล้วในแต่ละจังหวัดเลยแผนที่นี้ก็เป็นแผนที่จากประเทศญี่ปุ่นเช่นเดียวกันนะครับก็จะเห็นเลยว่าจุดที่เกิดแผ่นดินไหวเนี่ยมันจะเป็นสีม่วงสีแดงนะครับซึ่งก็เท่ากับมีความสั่นในระดับ7นะครับแต่บริเวณถัดๆลงมาเนี่ยความสั่นไหวมันก็จะไม่เท่านะครับมันก็จะเป็นระดับ5ระดับ4ลงมาแต่ณขณะนี้เรายังไม่รู้เลยว่าแต่ละจังหวัดในประเทศไทยสั่นแค่ไหนกรุงเทพที่เราโดนกันไปเนี่ยตกลงมันเท่าไหร่นะครับมัน5หรือ4หรือ3หรือ6ถึงได้ตึกพังนะครับทำให้อาคารเสียหายกันขนาดนี้เราจะได้รู้ว่าเจอความสั่นระดับเท่านี้กรุงเทพยังรับไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดเจอความสั่นมากกว่านี้เราจะทำยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลสำคัญซึ่งณขณะนี้รัฐบาลไทยก็ยังไม่ได้ให้มาครับแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับอีกปัญหาหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือระบบการจัดซื้อจัดจ้างที่ไม่สามารถป้องกันการก่อสร้างที่ไร้คุณภาพได้เราจะเห็นมหากาพย์ตึก2ตงใหม่ที่ถล่มลงมานะครับผู้รับเหมานะครับอย่างที่มีเพื่อนสมาชิกได้พูดไปแล้วก็คือบริษัทอิตาเลียนไทยและ China Railway Number 10 นะครับซึ่งตัวบริษัท China Railway เนี่ยไม่เคยมีประสบการณ์สร้างตึกสูงในต่างประเทศมาก่อนเลยนะครับตึกนี้ถือเป็นตึกแรกนะครับแล้วก็มีสื่อมวลชนเนี่ยตั้งข้อสงสัยว่าบริษัทนี้ใช้โนมินีคนไทยในการเป็นผู้ถือหุ้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าโนมินีคนไทยนั้นก็ไม่ได้มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจเรื่องนี้มาก่อนเลยแถมสำนักงานของบริษัทนี้ก็ตั้งอยู่ในตึกร่วมนะครับกับอีก9บริษัทซึ่งก็ดูไม่น่าเชื่อถือโดยสิ้นเชิงนอกจากนี้นะครับสตง.ซึ่งก็ลงนามในข้อตกลงคุณธรรมนะครับซึ่งมันจำเป็นสำหรับตึกที่มีมูลค่าสูงกว่า 1,000 ล้านบาทเนี่ยก็เชิญองค์การต่อต้านคอร์รัปชันมาร่วมนะครับเป็นส่วนหนึ่งในข้อตกลงคุณธรรมหลังจากที่เลือกผู้รับเหมาแล้วก็ผู้ควบคุมงานโดยที่มี TOR พร้อมแบบก่อสร้างแล้วนะครับอย่างนี้จะไม่ให้ตั้งข้อสงสัยต่อได้ยังไงครับนอกจากนี้นะครับสื่อก็ยังเห็นเจ้าหน้าที่ชาวจีนเนี่ยของบริษัท China Railway นะครับหอบแฟ้ม 20 กว่าแฟ้มหนีออกจากตึกในวันถัดมาจึงมีการแจ้งตำรวจจับแต่พอเจ้าหน้าที่ชาวจีนดังกล่าวนะครับ บอกว่ามาเอาเอกสารเพื่อเอาประกันเนี่ยก็ได้รับการปล่อยตัว นอกจากนี้ก็ยังมีสื่อไปขุดนะครับว่าพบว่ามีอาคารรัฐบาลแฟลตตำรวจทหารศาลโรงพยาบาลและศูนย์ราชการอีกหลายแห่งที่ใช้บริษัทเดียวกันก็คือ China Railway Number 10 เนี่ยเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับแล้วก็มีตึกที่มีการก่อสร้างนะครับไปจนคืบหน้าไปแล้วมากมายนะครับอย่างเช่นศูนย์ฝึกกีฬามวยสากลของกองของการกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติซึ่งมีมูลค่าถึง716ล้านนะครับก็ใช้บริษัทเดียวกันเป็นผู้รับเหมาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหลังจากนี้แล้วนะครับตึกดังกล่าวที่น่าจะมีผู้ใดกล้าไปอยู่หรือไม่หรืออย่างที่เมื่อสักครู่นะครับที่ท่านสวสุนทรได้พูดไปวันนี้ตอนช่วงเช้าเนี่ยเกิด after shock ในหลายที่นะครับแล้วก็ปรากฏว่าตึกที่มีปัญหาเนี่ยเป็นตึกอาคารราชการทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะตึกประกันสังคมตึกกรมสรรพากรศาลอาญารัชดาธอส.สำนักงานใหญ่หรือว่ากระทรวงแรงงานก็ตามคำถามก็คือเพราะอะไร เพราะอะไรนะครับอาคารของราชการเนี่ยมันถึงได้เกิดเหตุอย่างที่ว่านะครับเกิดความสั่นไหวต้องมีการอพยพหนีภัยออกมาเพราะอะไรครับอันนี้ก็เป็นคำถามที่เราควรจะต้องหาคำตอบกันให้ได้นะครับสุดท้ายนี้นะครับผมคิดว่าเราควรจะต้องให้วิศวกรเนี่ยเข้าไปตรวจสอบทุกตึกที่มีปัญหาวิเคราะห์แนวทางบูรณะตามลำดับความเสียหายทบทวนกฎหมายและการบังคับใช้กฎหมายด้านมาตรฐานการก่อสร้างทบทวนมาตรฐานความปลอดภัยในการก่อสร้างอาคารของรัฐเรียนรู้จากตัวอย่างในต่างประเทศนะครับเพื่อที่ว่า ครั้งนี้มันเหมือนวัวหายแล้วล้อมคอกนะครับแต่ว่าล้อมคอกก็ดีกว่าครับเพราะว่าวัวในที่นี้มันคือความเชื่อมั่นของประชาชนไทยต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของเราเองนะครับตลอดจนความปลอดภัยและ ความมั่นใจเชื่อมั่นที่ชาวต่างประเทศมีต่อเราด้วยเพราะฉะนั้นเราควรจะป้องกันแก้ไขใส่ใจไม่คอร์รัปชันเพื่อไทยที่ไม่กลัวแผ่นดินไหวอีกต่อไปขอบพระคุณครับ